AnimalsSpeak สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ กลับมาพบกับรายการ Animal Speaks กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูการรักษาปลาทองค่ะ ว่าแต่เอ๊ะเจ้าปลาทองตัวเนี้ยเป็นอะไรถึงได้หงายเงิบขนาดนี้คะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะมาติดตามชมการเลี้ยงปลาที่มีคุณภาพถึงฟาร์มปลากันว่าเขาเลี้ยงกันอย่างไรค่ะ ส่วนอีกเคสหนึ่งนะคะ เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ชอบอยู่บริเวณแหล่งน้ำ นั่นก็คือตัวเงินตัวทองนั่นเอง เรื่องของเรื่องค่ะคุณผู้ชมคะ สาเหตุที่เราติดตามสัตว์ชนิดนี้ เนื่องจากเจ้าตัวเงินตัวทองนี่แหละค่ะ เกิดตายติดติดกันถึงห้าตัว ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นก็ตกเป็นหน้าที่ของนายสัตวแพทย์ที่จะทำการผ่าพิสูจน์ดูว่าเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยตายเพราะอะไรกันนอกจากเราจะมาติดตามชมการทำงานแล้ว เรายังจะได้เรียนรู้ธรรมชาติของพี่เงินพี่ทองเขาอีกด้วยนะคะคุณผู้ชม เรามากันที่แรกค่ะ ที่แลบวิจัยสัตว์น้ำของคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล
ในส่วนข้างในนี้กว้างขวางใหญ่โตขึ้น ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่รองรับทั้งการเรียนการสอนนะคะ และเคสที่เข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลสัตว์ประสุอาทร
ส่วนใหญ่เคสที่มา รักษาก็จะเป็นพวกเคสปลาสวยงามเป็นหลัก อย่างเช่นปลาคาร์ฟพวกนี้นะคะ หรือว่าปลาทอง ปลามังกร สามชนิดนี้ค่ะ จะเป็นปลายอดนิยมที่เจ้าของจะนิยมพามารักษา
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะ พระเอกของเราก็คือเจ้าปลาทองตัวนี้ล่ะค่ะ อาการที่เขาแสดงออกมาก็คือหงายท้องอยู่บนผิวน้ำ
อันนี้ก็จะเป็นปลาอีกเคสหนึ่งที่ นำเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลสัตว์นะคะ เป็นปลาทองที่เขามีอาการผิดปกติก็คือลอยตัวเหนือผิวน้ำ จะเห็นได้ว่าบริเวณช่องท้องบางส่วนเนี่ยเกิดการลอยขึ้นมา สู่ผิวน้ำแล้ว
เวลาที่สัตว์น้ำป่วย ในภาวะที่เขาเสียการควบคุมสมดุลในตัวเองแล้วหงายท้องแบบนี้นะคะ จุดที่เป็น จุดวิกฤตของเขาคือจุดที่เขาลอยพ้นเหนือน้ำมาในช่วงลำตัวเขาที่ลอยพ้นเหนือน้ำมาเห็นไหมคะ แต่เดิมเนี่ยถ้าเกิดเขาว่ายอยู่ในน้ำตลอดเวลาเนี่ย ตัวปลาเองจะสร้างเมือกออกมาปกคลุม ผิวหนังแล้วก็ทำลายขับเชื้อปรสิตหรือเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆออกจากตัวเองได้แต่ทันทีที่มันลอยอยู่เหนือน้ำแบบนี้ปุ๊บ ผิวหนังตรงนี้นะคะจะสูญเสียความสามารถในการควบคุมหรือป้องกัน เชื้อก่อโรคที่ที่เคยต่อต้านได้
เมือกที่คลุมจะหายไป
อืมแล้วก็คือพูดง่ายๆคือมันแห้งนะคะ พอมันแห้งปุ๊บแล้วสุดท้ายตรงนี้ก็จะไวต่อการติดเชื้อ เพราะในภาวะที่เป็นอย่างนี้นานๆเนี่ย โอกาสที่ปลาตัวนี้จะติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนจากการมีบาดแผลที่อยู่เหนือผิวน้ำตรงนี้เป็นไปได้
เจ้าของบอกว่าลอยเหนือผิวน้ำประมาณประมาณหนึ่งเดือนได้แล้ว คือบางทีมันจะไม่ลอยเหนือผิวน้ำคือเวลากินอาหารเขาจะว่ายกลับตัว กลับตัวขึ้นมากินได้ แต่ว่าพออยู่นิ่งๆเนี่ยเขาก็จะลอย ลอยหงายท้องอยู่เหนือน้ำอะค่ะ อันนี้เราก็จะต้องพาไปตรวจวินิจฉัย เพราะว่าอาการลอยเหนือน้ำเนี่ยมันมีได้สามปัจจัยด้วยกันก็คือเป็นถุงลมอักเสบ มีแก๊สในระบบทางเดินอาหาร หรือว่ามีแก๊สในผิวหนังแทรกอยู่ตามผิวหนังอะค่ะ มีได้สามสาเหตุหลักๆ
แล้วคุณหมอจะทำการตรวจอย่างไรนั้น รอติดตามกันนะคะ ย้ายฝั่งไปที่เคสของเจ้าตัวเงินตัวทองกันบ้างค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำการ
ผ่าชันสูตรซากตัวเงินตัวทองนะครับซึ่งเป็นซากที่ส่งเข้ามาที่ศูนย์ตรวจตรวจวินิจฉัยทางการสัตวแพทย์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ครับ ครับก็จะมาพิสูจน์สาเหตุของการตายว่าเกิดจากอะไรนะครับเพราะว่าความสำคัญก็คือว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยปกติแล้วจะใช้ชีวิตอยู่รอบๆแถวของมหาวิทยาลัยนะครับถ้าเกิดมีการตายขึ้นมาเราก็ต้องหาสาเหตุว่าเขาตายจากสาเหตุอะไรเพื่อป้องกันตัวอื่นไม่ให้มีโอกาสที่จะมาเสียชีวิตอย่างนี้อีกอาจจะเกิดจากสารพิษอาจจะเกิดจากโรคติดเชื้ออาจจะเกิดจากอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็มาหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรกันแน่ในวันนี้นะครับ
อืม อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของโรคติดต่อ มีไหมคะคุณหมอขา
โรคที่จะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยอย่างตัวเงินตัวทองเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะฮะ โรคหนึ่งเนี่ยที่ติดต่อสู่คนเลยก็คือโรคเขาเรียกซัลโมเนลโลซิสก็คือการติดเชื้อแบคทีเรียในธรรมชาติเนี่ยอย่างอย่างคนที่เลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานแล้วกันนะฮะถ้าเลี้ยงพวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยแล้วสัมผัสกับสัตว์เลื้อยคลานแล้วไม่ได้ทำความสะอาดดีพอถ้าเกิดไปทานอาหารหรือทานอะไรเนี่ยก็จะติดเชื้อเข้าสู่ร่างกายทำให้เกิดภาวะท้องเสียอย่างรุนแรงนะครับอย่างโรคอีกโรคอื่นๆก็คือพวกการติดเชื้อปรสิตทั้งหลายนะครับเพราะว่าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเป็นสัตว์ที่หากินที่พื้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะมีพยาธิมีโปรโตซัวมีพวกพวกนี้ซึ่งเป็นเชื้อโรคที่อันตรายมากแล้วติดต่อสู่คนแล้วแสดงอาการรุนแรงมากนะฮะแล้วคนจะไม่ค่อยนึกถึงพวกโรคนี้นะครับ
และก่อนที่เราจะทำการผ่าตัดตัวเงินตัวทองค่ะ คุณหมอจะให้ความรู้เบื้องต้นกับพวกเราค่ะคุณผู้ชม
เอาก็ตอนนี้ก็คือเราก็จะเก็บ รูปภาพก่อนที่เราจะผ่าซากนะฮะเพื่อดูว่าสภาพของตัวเงินตัวทองที่เสียชีวิตเนี่ย มีอะไรที่ผิดปกติไปบ้างจากผิวหนังนะฮะอย่างเงี้ยพอเราเปิดหงายขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราจะมองเห็นอันดับแรกคือว่า จะมีตัวพยาธิเอ่อมีตัวเห็บนะฮะเนี่ยที่เกาะอยู่ตรงตรงรักแร้เห็บนี่มีหลายชนิดมากเลยครับอันนี้เป็นเห็บเฉพาะของสัตว์เลื้อยคลานนะครับเพียงแต่ว่าถ้าจะเป็นชนิดไหนเนี่ยเราก็จะเก็บตัวอย่างแล้วก็ส่งไปให้ห้องปฏิบัติการแยกชนิดว่าเป็นชนิดไหน นะครับ แล้วก็ที่เห็นก็คือจะมี ผิวหนังที่ค่อนข้างอักเสบอยู่นะครับ อันนี้เราก็จะเก็บ ชิ้นเนื้อนะครับ ตรงบริเวณผิวหนังที่มีเห็บเกาะส่งมาเล่นท้าย อันนี้นะครับที่ปิ้นออกมาเนี่ยนะครับ อันนี้คือตัวอวัยวะเพศของเขานะฮะ สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยอวัยวะเพศจะค่อนข้างแตกต่างกับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะฮะ อย่างในกลุ่มกิ้งก่าเนี่ยอวัยวะเพศเขาจะมีสองอันนะครับ เราเรียกตรงนี้ว่า hemipenis นะครับ ก็คืออวัยวะเพศสองอันของมัน โดยธรรมชาติเนี่ยมันจะอยู่ มันจะอยู่ตรงโคนหางก็คือจะเก็บเข้าไปอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะปกติ แต่พอเวลาสัตว์เสียชีวิตนะครับอวัยวะเพศเนี่ยมันก็อาจจะปลิ้นอะไรออกมาได้นะครับ เนื่องจากมันไม่มีแรงหรือว่า กล้ามเนื้อมันหย่อนตัวนะครับ ก็จะเป็นอวัยวะเพศก็คือตัวนี้เป็นตัวผู้นะฮะ
คุณหมอจะต้องมีการตรวจอย่างละเอียดหลายขั้นตอน และต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วย อย่างเช่นฟันที่แหลมคม หรือเล็บที่อาจจะมาเกี่ยวทำให้ติดเชื้อได้ด้วยนะคะ และแล้วตอนนี้นะคะ น้องปลาทองที่ป่วยลอยหงายตัวก็พร้อมที่จะทำการตรวจแล้วล่ะค่ะ
ในส่วนของการเคลื่อนย้ายปลานะคะ เราจะมีอุปกรณ์หนึ่งที่ช่วยในการเคลื่อนย้ายปลา ได้อย่างสะดวกขึ้น คือเรื่องของปั๊มลมเคลื่อนที่นะคะ ที่แนะนำให้เจ้าของที่จะพาปลามาหาคุณหมอนะคะ ควรจะต้องมีติดบ้านไว้ ตรงนี้ก็ใช้ถ่านนะคะ ใช้ถ่านสองก้อน แล้วก็ต่อกับหัวทรายแบบนี้ แล้วก็เปิด ถึงเวลาก็ใช้จุ่มลงไปในถังที่เราใช้ย้ายปลาทำได้ง่ายๆนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้มีเครื่องมือในการช่วยเติมอากาศในน้ำแบบนี้ เราสามารถใช้อีกวิธีหนึ่งซึ่งบางบ้านอาจจะมีก็คือเรื่องของถังออกซิเจนที่จะใช้แพ็คปลา
จากนั้นเนี่ยคุณหมอก็จะพาปลาที่ป่วยไปทำการตรวจเชื้อและเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลสัตว์ปศุอาทรซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะทำการตรวจพยาธิภายนอกกันก่อน โดยวิธีการตรวจวินิจฉัยพยาธิภายนอกเนี่ยเราก็จะทำง่ายๆเลยก็คือการขูดตรวจ การขูดตรวจนะคะก็จะมีอยู่สามตำแหน่งก็คือที่คีบที่ผิวหนังแล้วก็ที่เหงือกค่ะ
วิธีการจับก็จะช้อนปลานะคะไว้ในอุ้งมือ ตรง ที่คุณหมอขูดมาได้นะคะ ก็จะเป็นเหงือกเห็นสีแดงๆตรงนี้ไหมคะ นะคะ ก็จะเป็นส่วนของเยื่อเมือกที่มันติดกับพวกเนื้อเยื่อเหงือกนะคะ บางๆ ขูดมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาไปส่องดูใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ เพื่อดูว่า มีปรสิตภายนอกหรือไม่
เชื้อพยาธิภายนอกที่เราเจอกันนะคะก็คือปลิงใส
ปลิงใสตัวนี้ก็คือเป็นเป็นปรสิตภายนอกของปลาชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นปลิงใสชนิดที่พบได้ที่เหงือกปลานะคะ จากลักษณะที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเขาจะมีจุดตาอยู่สี่จุด นะคะ แล้วก็มีลักษณะหัวเนี่ยที่ค่อนข้างจะป้านหน่อย ตรงนี้เขาจะมีเพื่อนของมันอีกตัวหนึ่งที่เป็นชนิดที่ใกล้เคียงกันนะคะ เป็นปลิงใสที่อยู่ที่ผิวหนัง ค่ะปลิงใสที่พบในปลายังมีอีกชนิดหนึ่งที่รูปร่างแตกต่างจากนี้อีกเล็กน้อย นะคะแต่ว่าในรูปแบบของการรักษาเนี่ยใกล้เคียงกันนั่นก็คือการใช้การรักษาโดยการใช้เคมีใช้สารเคมีเข้ามาช่วยใช้วิธีการแช่แช่ปลาหรือการจุ่มปลาลงใน อ่างที่ละลายยาไว้แล้ว
หลังจากทำการวินิจฉัยภายนอกแล้วนะคะ เราก็ต้องทำการตรวจอวัยวะภายในด้วยการเอ็กซเรย์ค่ะ
เครื่องมือเอ็กซเรย์นะคะจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราเห็นตำแหน่งหรือว่า ลักษณะของเนื้อเยื่อหรือสิ่งที่ที่ผิดปกติไปในตัวปลา นะคะอย่างเช่นตำแหน่งของถุงลมนะคะหรือว่าทางเดินอาหาร เครื่องมือตรงนี้เนี่ยจะช่วยได้ในเคสนี้เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของการเสียสมดุลเรื่องของการควบคุมตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้เครื่องมือช่วยเพื่อดูว่าเอ๊ะมันมีความผิดปกติอะไรอย่างที่คุณหมอได้พูดไปในเบื้องต้นว่า ปัญหาของถุงลมหรือปัญหาในทางเดินอาหาร
อีกสักครู่เราจะกลับมาอีกทีนะคะ หลังจากผลเอ็กซเรย์ของเจ้าปลาทองออกมาแล้วค่ะ ทางด้านเจ้าตัวเงินตัวทองที่ต้องตรวจหาสาเหตุของการตายของเขา ขณะนี้คุณหมอกำลังจะลงมือผ่าแล้วค่ะ
นี่ก็จะเปิดชั้นนอกมานะครับเพื่อเข้าสู่อวัยวะภายในก็คือช่องท้องนะฮะ ความพิเศษของสัตว์กลุ่มนี้ก็คือว่า สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยจะไม่มีกระบังลม ไม่ไม่เหมือนคนไม่เหมือนไม่เหมือนหมาไม่เหมือนแมวจะไม่มีกระบังลมเพราะฉะนั้นเวลาเปิดมาปุ๊บเนี่ยปอดหัวใจตับไตทุกอย่างอยู่ในช่องช่องเดียวหมด นะฮะ คราวนี้ถ้าเกิดมีความผิดปกติในช่องท้องอย่างเช่นมีน้ำในช่องท้องสัตว์ก็จะแสดงอาการหายใจลำบากด้วย นะฮะแต่ถ้าเป็นสัตว์อื่นอย่างเช่นหมา ถ้าเกิดมีน้ำในช่องท้องนะฮะน้ำก็จะไม่ไปเบียดปอดไม่ไปอะไรก็อาจจะไม่ได้หายใจลำบากอะไรเท่ากับพวกนี้แต่ถ้าพวกนี้มีความผิดปกติคือช่องช่องเดียวเชื่อมกันหมดนะครับ
คุณหมอจัดแจงแยกชิ้นส่วนของอวัยวะต่างๆออก เอาเป็นว่าช่วงนี้คุณผู้ชมกับดิฉันดูอยู่ห่างๆนะคะ
อย่างที่อาจารย์ชาวพันธ์ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าหลังจากที่เราเราทำการเปิดผ่าแล้วนะครับเราก็ต้องมองหาวิการหรือว่ารอยโรคที่มันเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าอาจจะเป็นสีของอวัยวะที่มันผิดปกติหรือเปล่าตำแหน่งของอวัยวะที่เห็นอยู่นะครับอออยู่ผิดตำแหน่งหรือเปล่าหรือว่ามีลักษณะที่ผิดปกติเช่นมีจุดเลือดออกนะครับมีจุดเนื้อตายหรือว่ามีของเหลวที่มีการคั่งอยู่ในช่องท้องนะครับซึ่งของเหลวที่เห็นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นของเหลวใสหรือว่าเป็นเลือดหรือว่าเป็นหนองนะครับสิ่งเหล่านี้ก็มีความสำคัญนะครับในการช่วยวินิจฉัยกรณีที่ว่าเราสงสัยว่าอาจสัตว์อาจจะมีการ ความผิดปกติจากการติดเชื้อเราอาจจะทำทำการตรวจเพิ่มเติมนะครับเช่นส่งตรวจทางแบคทีเรียวิทยาหรือ กรณีที่สงสัยว่ามีการติดเชื้อไวรัสก็อาจจะส่งตัวอย่างเพิ่มเติมทางไวรัสวิทยานะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลประกอบการวินิจฉัยที่แม่นยำมากขึ้นนะครับ
ทีนี้เรามาทำการคั่นช่วงนี้กันดีกว่าค่ะ เรามาทำความรู้จักประเภทของสัตว์ชนิดนี้กันนะคะ
สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกตัวเงินตัวทองเนี่ยในประเทศไทยก็จะเป็นพวก เขาเรียกว่าตะกรวดหรือว่าแลนนะฮะ ไอตัวตัวเงินตัวทองเนี่ยนะครับจะหากินในน้ำส่วนใหญ่คือใกล้แหล่งน้ำนะฮะ ก็จะพบได้ในธรรมชาติอย่างเช่น พวกสวนสาธารณะทั่วๆไปเนี่ยก็จะเยอะ
เมื่อเราพูดถึงความแตกต่างของสัตว์ตระกูลนี้แล้วเนี่ย ก็จะเหลือเพียงสี่ชนิดเท่านั้นที่พบเห็นในประเทศไทย หลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยว่าอุ้ยแล้วเราจะแยกความแตกต่างนี้ออกจากกันได้อย่างไร เอาเป็นว่าชนิดที่พบบ่อยแล้วกันนะคะ อย่างเช่น ตัวเงินตัวทองและตะกรวด เราจะดูอย่างไรถึงจะรู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน ข้อแรกนะคะเราต้องดูกันที่ส่วนหัวค่ะ ตัวเงินตัวทองเนี่ยหัวจะค่อนข้างป้าน หรือไม่แหลมเหมือนตัวตะกรวดค่ะ จุดที่สองนะคะเราจะดูกันที่รูจมูกตัวเงินตัวทองค่ะ จะมีช่องเปิดของรูจมูกที่ค่อนข้างจะกลม และอยู่ในตำแหน่งใกล้ปลายปาก ส่วนตะกรวดนะคะ รูเปิดของจมูกจะค่อนข้างรี และอยู่ใกล้กับดวงตาค่ะ จุดที่สามนะคะ ขนาดตัวของตัวเงินตัวทองเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า ตัวโตเต็มที่จะมีขนาดลำตัวประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตร ความยาวหางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรในขณะที่ความยาวลำตัวของตะกรวดก็มีเพียงแค่เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร และมีความยาวหางประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ จุดที่สี่นะคะให้สังเกตของลายลำตัว ตัวเงินตัวทองเนี่ยเขาจะมีลวดลายเป็นดอกดวงสีเหลืองอ่อนใหญ่ๆ กระจายทั่วตัวนะคะ ซึ่งในช่วงวัยละอ่อนเนี่ยนะคะ จุดนี้จะเห็นเด่นชัดมาก แต่พอโตขึ้นลวดลายก็จะจางลง แต่ถ้าเป็นตะกรวดนะคะ จะมีสีลำตัวน้ำตาลเหลืองหรือน้ำตาลเทา โดยส่วนหัวจะมีสีออกเหลืองมากกว่า มีจุดเหลืองเล็กๆอยู่ทั่วตัวค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ เราก็ได้รู้จักชนิดของสัตว์เลื้อยคลานชนิดนี้ไปแล้ว แล้วกลับไปดูผลเอ็กซเรย์ของปลาทองกันบ้างค่ะ
หลังจากที่เราพาปลาไปเอ็กซเรย์แล้วเราก็จะได้ภาพเอ็กซเรย์ออกมา โดยภาพเอ็กซเรย์ออกมาเนี่ยปลาตัวนี้มีภาวะถุงลมอักเสบนะคะ คือปลาทองจะมีอยู่สองถุงลมปกติอยู่แล้ว โดยถุงหน้ากับถุงหลังเนี่ยจะมีขนาดเท่าๆกัน แต่อันนี้จะถุงหน้าจะใหญ่มากผิดปกตินะคะ จะเห็นชัดเจนเลยว่ามีการอักเสบบริเวณขอบของถุงลมนะคะ ตัวนี้นะคะที่เราพบปัญหาเรื่องถุงลมอักเสบ ปัจจัยโน้มนำของถุงลมอักเสบ ก็ได้แก่การรับประทานอาหารที่มากเกินไป หรือว่าจากโครงสร้างของร่างกายของเขาเนี่ยผิดปกติไปทำให้โครงสร้างของถุงลมเนี่ยผิดปกติตามมา หรืออาจจะเกิดจากการติดเชื้อ ก็เป็นไปได้หรือว่าคุณภาพน้ำเลี้ยงที่บ้านเราเนี่ยคุณภาพน้ำเลี้ยงไม่ค่อยดี ก็เหนี่ยวนำให้เกิดถุงลมอักเสบได้เช่นกัน วิธีการป้องกันของเจ้าของง่ายๆเลยก็คือ อย่าให้อาหารเขามากเกินไป และการจัดการเลี้ยงดูที่คุณภาพน้ำ คุณภาพน้ำจะต้องดีอยู่สม่ำเสมอ
ในหลายๆความเชื่อนะคะของคนเลี้ยงบางทีเห็นปลามาเหมือนมาขอกินตลอดเวลาเลยน่ารักจังเลยเลยให้กินตลอดเลย ปลาพวกนั้นแหละค่ะจะมีความเสี่ยงสูงมากๆที่จะเจอปัญหาของการเคลื่อนที่ผิดที่ผิดตำแหน่งของถุงลมนะคะ ความมีวินัยในการเลี้ยงดูสัตว์น้ำมีความสำคัญมากๆนะคะบางนิสัยบางพฤติกรรมเป็นนิสัยที่มาจากโครงสร้างทางสรีรวิทยาของเขาอย่างเช่นในกลุ่มของปลาทองปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นปลาที่ไม่มีกระเพาะอาหาร นะคะพอมันไม่มีกระเพาะอาหารปุ๊บเนี่ยการย่อยอาหารทุกอย่างทันทีกินปุ๊บก็จะผ่านแล้วก็ย่อยแล้วก็ขับออกได้อย่างทิ้งในเวลาที่รวดเร็วมากไม่มีกระเพาะอาหารไว้ย่อยเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาหิวเขาเลยหิวเร็วหิวเร็วหิวเร็ว นะคะการที่เราให้อาหารตลอดเวลาโดยเฉพาะอาหารเม็ด ให้ให้ให้ไปเรื่อยๆเขากินอาหารมากเข้าไปสุดท้ายอาหารเม็ดซึ่งมีความแห้งสูงมากๆเนี่ยก็มีโอกาสไปอุดตันในส่วนของท่อเชื่อมต่อระหว่างถุงลมกับทางเดินอาหารนะคะทำให้การระบายลมตรงนี้เป็นไปได้ไม่ปกติและสุดท้ายก็จะเหนี่ยวนำทำให้เกิดภาวะถุงลมอักเสบได้ในที่สุดนะคะส่วนในประเด็นของคุณภาพน้ำที่จะทำให้ เกิดถุงลมอักเสบได้ก็จะเป็นผลมาจากความเครียดของตัวปลาที่เกิดขึ้นจากคุณภาพน้ำที่ไม่ดีไม่เหมาะสมกับชีวิตของเขานะคะก็เลยทำให้เขาอ่อนแอและเกิดโรคได้ง่ายขึ้น
ทีมงานของเราทุกคนนะคะ รวมถึงคุณผู้ชมด้วย ก็ขอเอาใจช่วยให้เจ้าปลาทองที่ป่วยอยู่ หายเร็วๆนะคะ และในช่วงหน้าของปลาทองค่ะ ปลาทองนั้นมีกี่ชนิด เลี้ยงแบบไหน เราจะตามไปดูกันถึงฟาร์มเลยล่ะค่ะ ทีนี้เรามาถึงฝั่งของตัวเงินตัวทองนะคะ ฟังคุณหมอสรุปผลการผ่าตัดกันค่ะ
หลังจากที่เราเอาอวัยวะภายในออกมาแล้วนะครับเราก็จะทำการตรวจดูว่ามีความผิดปกติในส่วนไหนนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดในส่วนของทางเดินอาหารนะครับเราก็จะตรวจดูความผิดปกติ ภายนอกนะครับแล้วก็ทำการเปิดผ่าดู ภายใน ทางเดินอาหารนะครับแล้วก็ส่วนปอดก็เหมือนกันนะครับส่วนหัวใจนะครับเราก็จะทำการตรวจดูสภาพภายนอกนะครับว่ามีความผิดปกติไหมนะครับมีหนองหรือมีเนื้อตายหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการเปิดผ่าภายในห้องหัวใจเพื่อดูความผิดปกติซึ่งในเคสนี้เนี่ยเราไม่พบนะครับลักษณะภายนอกดูโอเคนะครับแล้วก็ ไม่พบเนื้อตายนะครับซึ่งซึ่งถ้าเป็นเนื้อตายบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยเราจะเห็นเป็นหย่อมสีขาวๆอยู่บริเวณกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ แล้วก็ทำการเปิดผ่าดูนะครับดูความผิดปกติภายใน หัวใจนะครับว่ามีความผิดปกติของวาล์วหรือเปล่าหรือว่าผนังภายในหัวใจหรือเปล่านะครับ
คราวนี้ถ้าเราสงสัยพวกสารพิษนะฮะเราก็จะมีการเก็บกระเพาะหรือว่า content ในกระเพาะอาหารเนี่ย ใส่ถุงเลยนะครับหรือว่าถ้าเราสงสัยอย่างอื่นก็อาจจะเก็บพวก หอยหรือเก็บพวกอวัยวะต่างๆเนี่ยที่ที่อยู่ในกระเพาะอาหารเนี่ยคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็เอาไปส่งทางห้องปฏิบัติการนะครับว่ามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่ามีสารพิษหรือมีอะไรหรือเปล่านะครับ
และการวินิจฉัยเบื้องต้นของเจ้าตัวเงินตัวทองก็เรียบร้อยลงแล้วนะคะทำให้เรารู้ว่าเมื่อมีการตายที่ผิดปกติขึ้นทางสัตวแพทย์หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคของสัตว์เขาให้ความใส่ใจและพร้อมรับมือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างทันท่วงทีหายห่วงกันเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้เรื่องราวของปลาทองเนี่ยก็ยังไม่จบนะคะปลาที่มีสุขภาพดีปลาที่สวยงามนั้นเขาเลี้ยงกันอย่างไรเราได้โอกาสพาคุณผู้ชมมาเที่ยวด้วยค่ะที่ฟาร์มของคุณตีที่นี่นะคะก็ยังจะเป็นแหล่งฝึกงานของนักศึกษาอีกด้วยค่ะ นี่เลยค่ะเราพามาที่นี่จุดแรกเลยนะคะเรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดกำเนิดของปลาทองเลยล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจากคณะสัตวแพทย์มหิดล
ครับครับสวัสดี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 ครับ ครับ
นะคะ วันนี้มา ตรวจสุขภาพปลาแล้วก็เยี่ยมเยียนนักศึกษาด้วยนะคะ
ครับ
จุดที่คุณลุงตียืนอยู่เนี่ยค่ะสงสัยจริงๆเลยนะคะว่าทำไมจึงต้องเป็นบ่อดินนะคะ
นี่เป็นบ่ออนุบาลครับ
ค่ะ
บ่ออนุบาลปลาเล็ก
มีหลายๆคนอยากรู้นะคะว่าทำไมปลาทองต้องเลี้ยงบ่อดิน เพราะว่าเราจะคุ้นกับปลาทองที่อยู่ในตู้กระจกเนาะ
ครับ
อ่า
บ่อดินเนี่ย มันมันโตเร็วแล้วไม่ต้องเปลืองต้นทุน
อืม
ต้นทุนนี่เป็นใหญ่ก็
ต้นทุนที่สำคัญโดยเฉพาะเรื่องของฟาร์มการเพาะเลี้ยงนะคะ
สำคัญมากครับ การเพาะเลี้ยงการเลี้ยงการให้อาหารการให้อะไรครับถ้าเราอยู่บนบ่อปูนต้นทุนมันจะเยอะการให้อาหารจะเยอะเพราะว่าเราจะต้อง
อื ม
อยู่บ่อปูนเราต้องซื้ออาหารสด คือพวกไรแดงไรทะเล
ค่ะ
อะไรมาเลี้ยงอย่างเงี้ยต้นทุนมันก็จะสูง
อ๋อ
ก็เพราะว่าบ่อดินนะคะจะมีแร่ธาตุและอาหารตามธรรมชาติอยู่มากซึ่งจะช่วยให้ลูกปลาทองเจริญเติบโตและแข็งแรงโดยจะเลี้ยงอยู่ในบ่อดินเป็นเวลาสองเดือนค่ะจากนั้นก็จะนำปลาทองมาเลี้ยงต่อที่บ่อปูนโดยต้องทำการคัดแยกขนาดของปลาทองก่อนที่จะลงบ่อปูนนะคะ
ตอนนี้
นี่สิงครับ
ปลาสิงลักษณะเด่นเขาต่างจากปลาทองตัวอื่นยังไงคะ
ฮะ คือหลังไม่มีกระดง
หลังไม่มีกระโดง
ครับแล้วก็นี่หัววุ้น
อ่าหัววุ้น
ปลาหัววุ้นนี่ก็
หัววุ้นก็สมชื่อ
ครับหัวมันจะมีวุ้น
อ่ามีวุ้นบริเวณหัวนะคะ
แต่ ครับ ครับแต่ข้างบนนี่จะมีครีบ
อ่ามีครีบหลัง
อ่าครีบหลังครับ ปลาวุ้นนี่มีสามตัวนะ
ค่ะ
มันมีวุ้นใหญ่วุ้นกลางแล้วก็วุ้นเล็กคือวุ้นปักกิ่งปลาปลาถ้ามีอายุหกเดือนขึ้นไปแล้วก็เริ่มมีวุ้นเยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าปลาปลาอย่างเงี้ยอยู่ที่สามเดือนสี่เดือนเอง
อ๋อ อ่าฮะวุ้นยังไม่ชัด
ยังไม่ชัดครับ
อืม
เมื่อก่อนเขาเรียกเป็นเล่ห้าสีแต่เดี๋ยวนี้เรียกเล่ห้าสีไม่ได้แล้ว
เล่มันเหลือกี่สีคะ
เหลือเป็นเขาเรียกเป็นเล่ลายแล้วครับ
เล่ลายอ๋อมันไม่ชัด
ครับ ไอ้นี่ สีฟ้าสีแดง
อ๋อตัวนี้ออกสีฟ้า
อ่า
ลักษณะเด่นของเล่ตาจะโปนนะคะ
ครับ ครับอันนี้อายุประมาณอยู่สองเดือนกว่าสามเดือนครับ
ตอนนี้คือ
นี่ ตันโจหัวหมวกครับ
ตันโจหัวหมวก
มันจะเป็นหัวแค่หัว แค่เป็นหัวหัวสีแดงครับ
นี่แค่นี้
อ่าตัวขาว
แล้วก็พื้นจะขาวหมด
ครับ
นะคะ
ถ้าหลายๆตัวมันจะดู
หลายๆตัวมันจะดูสวยนะคุณพ่อ
ครับหัวมันจะแดงแล้วก็ เห็นไหมหัวเป็นหมวกแคปเลย
ค่ะ
แต่อันนี้มันเป็นแพนด้าครับครับเล่แพนเล่แพนด้าครับ
มันคือรักเล่ใช่ไหมคะ มันเป็นรักเล่แต่ว่าเป็นสีขาวดำเลยเรียกเป็น
อ่า ขาวดำอ่าจริงๆแล้วแพนด้าครับตอนนี้กำลังนิยมอยู่ครับช่วงนี้คือราคาค่อนข้างสูงนิดนึงตามท้องตลาดตอนนี้ไซส์นี้ก็
แพนด้า
แล้วแต่บางคนก็ขายสี่ห้าสิบบาทครับ
อ๋อโอ้ยตัวอ้วนมาก ตัวนี้ตัวอ้วนอ่ะ
อันนี้อายุเป็นปีนะ
หลักเป็นปีแล้ว
ครับ อ่านี่เป็นเล่ดำครับ
เล่ดำ
เล่ดำแต่พันธุ์นี้เขาเรียกหางกระโปรง
โอ้โห ปลาทองที่ฟาร์มลุงตีเนี่ยมีหลากหลายพันธุ์เลยค่ะคุณผู้ชม เอ๊ะแล้วปลาทองเนี่ยเขาดูเพศกันยังไงคะเนี่ย
เวลาแยกเพศในปลานะคะ จะมีการวิธีแยกเพศได้หลายวิธี อย่างเช่นตุ่มสิวเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะในตระกูลปลาใน อย่างเช่นปลาคาร์ฟปลาทองเท่านั้น เขาจะดูตรงตุ่มสิวตรง คีบอกกับตรงแผ่นปิดเหงือกอะค่ะ มันจะมีตุ่มเล็กๆขึ้นมา เรียกว่า pearl organ เนาะ ส่วนตัวเมียจะไม่เห็นตุ่มนี้ชัดเจน ปลาตัวอื่นๆก็จะมีวิธีแยกเพศที่แตกต่างกันไป อันนี้จะเป็นปลาทองเพศเมียนะคะ จะเวลาเราสัมผัสตรงแก้มแผ่นปิดเหงือกเนี่ยค่ะ ก็จะเรียบๆลื่นๆไปเลยไม่มีตุ่มค่ะ แบบตัวผู้ตัวนั้น ตัวนี้จะเป็นปลา สิงนะ เพราะว่ามันไม่มีครีบหลัง
คุณผู้ชมคะ เราได้รู้จักพันธุ์ปลาต่างๆแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ สภาพอากาศที่แปรปรวน ก็ส่งผลในการเลี้ยงดูปลาทองด้วยนะคะ เพราะปลาเนี่ยเป็นสัตว์เลือดเย็น โดยอุณหภูมิร่างกายจะเปลี่ยนแปลงตามสิ่งแวดล้อม ถ้าอากาศเปลี่ยนในรอบวันรุนแรงมาก โอกาสที่ร่างกายจะไวต่อการรับเชื้อโรคก็จะมีมากไปด้วย จึงเป็นเหตุผลที่ทีมสัตวแพทย์จากมหาวิทยาลัยมหิดลเข้ามาช่วยดูแลการจัดการสุขภาพสัตว์ในฟาร์มค่ะ
ในเรื่องของการประเมินสุขภาพสัตว์นะคะ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในงานสัตวแพทย์คือการประเมินสิ่งแวดล้อมนะคะ ในในเบื้องต้นของฟาร์มนี้ถ้าเราจะเห็นมุมนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีส่วนของการเลี้ยง outdoor คือในที่ที่โล่งนะคะ ที่ไม่ได้มีหลังคาปกคลุม รวมไปถึงบริเวณที่มีหลังคาปกคลุม นะคะ บ่อที่อยู่ข้างใต้หลังคา และบ่อบางส่วนที่มีการพรางแสง นะคะ บ่อที่มีการพรางแสงด้วยสแลนและอาจจะมีการกางตะข่าย พวกนี้มีเหตุและผลในการที่จะทำค่ะ คือปลาบางชนิดเนี่ยเขาต้องการเรื่องของความเข้มแสง เรื่องของอุณหภูมิน้ำในรอบวันเนี่ยมากนะคะ โดยเฉพาะการจัดการเรื่องของพ่อแม่พันธุ์ ในขณะที่บ่อที่เขาออกแบบมาในส่วนของโรงเรือนที่มีหลังคาเนี่ยก็จะเป็นบ่อ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการปลาที่มีความไวรับต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆมากหน่อย ก็จะมีหลังคามากันเพื่อไม่ให้เจออุณหภูมิที่เหวี่ยงฝนตกแดดออกนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะป้องกันพาหะที่จะนำโรคเข้ามาสู่ฟาร์มปลาได้ หรือแม้กระทั่งผู้ล่าค่ะ ที่จะมาขโมยกินปลาของเราที่จะมาบุฟเฟ่ปลาเราไป ก็คือตะข่ายกันนก ซึ่งมีความสำคัญมากอย่างจริง ถ้าถ้าเป็นไปได้บางฟาร์มนะคะ ในฟาร์มสัตว์น้ำที่ฟาร์มกุ้งเนี่ยเขาก็จะมีตะข่ายแบบเนี้ยกันทั้งบ่อเลยนะคะ บ่อเป็นไร่ๆเขาก็จะกางกั้นทั้งบ่อ เพื่อไม่ให้นกลงมาโฉบลงมากินสัตว์น้ำของเราในบ่อ แต่ในเรื่องของการจัดการสุขภาพเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันพาหะนะคะเขาเรียกว่าเป็นระบบความปลอดภัยทางชีวภาพนะคะ biosecurity system อย่างหนึ่งของฟาร์ม ที่เห็นคุณหมอกำลังวัดอยู่นั่นก็คือการวัดอุณหภูมิน้ำด้วยเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ก็จะต้องวัดเข้าไปในกลางมวลน้ำนะคะ แล้วก็ถือทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งนาที ส่วนคุณภาพน้ำเคมีอื่นๆนะคะ ที่ที่เราจะตรวจวัดกันได้ แล้วก็ ผู้เลี้ยงตามบ้านสามารถตรวจได้ก็คือใช้เครื่องมือง่ายๆค่ะ ที่เป็นชุดคิดตรวจคุณภาพน้ำนะคะ อย่างตัวอย่างอันนี้จะเป็น ตัวอย่างที่ใช้ตรวจค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือ พี เอช ของน้ำ ในขั้นแรกนะคะก็คือจะเป็นการกลั้วน้ำตัวอย่างนะคะ ด้วยในหลอดนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะหยด ค่อยหยด reagent ลงไป อ่าแล้วก็เสร็จแล้วก็เขย่านะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนในการเทียบหลังจากที่เรา ใช้ชุดคิดเสร็จเรียบร้อยนี่นะคะ ก็ได้สารละลายที่สีแบบนี้ ก็จะมาเทียบกับสีซึ่งเป็นชาร์ตมาตรฐาน อย่างตัวนี้ พี เอช ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า นะคะ ซึ่งเป็น พี เอช ของน้ำที่ปกตินะคะ ที่เหมาะกับการเลี้ยงปลาสวยงามทั่วๆไป ส่วน test kit ไม่ได้มีเฉพาะตรวจ พี เอช อย่างเดียวนะคะ ยังมีตรวจคุณภาพน้ำตัวอื่นๆ เช่นแอมโมเนีย ปริมาณออกซิเจนละลายน้ำ ไนไตรท์หรือแม้กระทั่งค่าอื่นๆอีกนะคะนั้นเราสามารถหามาตรวจประกอบกันกับ การเลี้ยงของเราได้ ไม่จำเป็นต้องรอให้หมอมาตรวจ สามารถผู้เลี้ยงสามารถเลี้ยงเองได้และติดตามคุณภาพน้ำเก็บไว้ได้ค่ะ สำหรับผู้ที่เลี้ยงปลาตามบ้านนะคะตามที่เลี้ยงปลาสวยงามตามบ้านเนี่ยหลักสำคัญในการจัดการน้ำก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆ ก็คือหนึ่งเรื่องของน้ำเข้านะคะ ในระบบน้ำเข้าก็คือใช้น้ำอะไร น้ำประปา น้ำจากคลองชลประทาน หรือว่าจะเป็น แหล่งน้ำอื่นๆ ถ้าเป็นน้ำประปาข้อสำคัญก็คือต้องไม่มีคลอรีนนะคะนี่คือใจความที่สำคัญ พักน้ำไว้ก่อนใช้ รอให้คลอรีนระเหยไปก่อน ถ้าคลอรีนไม่แน่ใจให้เอาชุดคิดตรวจคลอรีนค่ะ มาตรวจวัดว่าไม่มีคลอรีนไหม พอไม่มีคลอรีนปุ๊บจึงเอามาเลี้ยงปลาได้ เสร็จแล้วพอไขน้ำเข้ามาในระบบตู้ปลาบ่อปลาของเรา ติดตามคุณภาพน้ำระหว่างการเลี้ยง นะคะ โดยการใช้ test kit แบบนี้แหละค่ะ แล้วอุปกรณ์ง่ายๆ อย่างเช่นเทอร์โมมิเตอร์ที่ใช้ในการตรวจวัดอุณหภูมิน้ำ ซึ่งมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเมตาบอลิซึมของร่างกายสัตว์น้ำนะคะ อันนี้ก็มีความสำคัญมากๆ ที่ใช้ในการ มอนิเตอร์คุณภาพน้ำในการเลี้ยงปลาค่ะ
คุณผู้ชมคะ วันนี้เราก็ได้รับชมสาระดีๆของการเลี้ยงและรักษาปลาทอง และก็ได้รับชมเรื่องราวของการทำงานเกี่ยวกับสัตว์ การติดตามโรค เราหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ